สวัสดีครับ จากร้านโชคทวีแทรกเตอร์อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี้ทางร้านมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เป็นแทรกเตอร์ยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ แมนยูครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ระบบคันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ Direct Injection นะครับ เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อครับผม โอ้ดูใบมีดสูงมากครับ ที่ลูกค้าที่หาใบมีดสูงๆในตัวนี้เลย นะครับคันนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ผานหลังใหม่ เป็นใบมีดดันดินหน้าจากค่ายนาซาครับ นะ ดูการจับยึด มาดูที่ตัวรถบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้มายางกับยางคู่หน้าใหม่ครับ ซ้ายขวา ดูคันหน้า ไม่ต้องอธิบายเยอะครับ น็อตไม่เคยถอดเลย มาดูเครื่องบ้าง ตัวนี้มากับแบตเตอรี่ใหม่ครับผม ดูภายใน นะครับ ดูฝั่งซ้ายของตัวเครื่องยนต์บ้าง นะครับ น็อตยังไม่เคยถอดเลย นะครับ มาร์คโรงงานอยู่ครบ นะฮะ ยางปูพื้นนะครับ ยังสวยเลย ครับ มาดูแมนยู ชั่วโมงการทำงาน หนึ่งพันสองร้อยสอง ชั่วโมงครับ สภาพยางหลังนี้ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีบุบนะครับบางโคน นะครับดูสภาพ ดู แขนยก เอาเราก็ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลนะครับ ยังไม่เคยถอดเลย เอา พี พี โอ เอาปั่นนะครับ เต็ม ดูตาไก่ ตาไก่ แน่นๆครับ ใช้งานหนักไม่หนักดูที่ตาไก่นี่แหละครับ ฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวกันกระแทกของเฟนเดอร์นะไม่แน่ใจ ก็ทำดีเหมือนกันนะครับ ดูสวยๆนะครับ อ่ามาพร้อมกับสปอตไลท์นะครับ เห็นไหมฮะ ซื้อจาก Lazada ตัวนี้ พันหกร้อย บาท เท่มาก ครับ ดูด้านล่าง ดูพรมครับ หมดยึดอยู่ครบหมด เนี่ยมาดูเครื่องยนต์ฝั่งนี้บ้างครับ อ่าดูครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ ติดง่ายครับ มาดูยกใบมีดนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ แน่นๆเลยครับ ง่าย นะครับ ใครที่สนใจนะครับคันนี้ ราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับผมหาไม่ยากครับติดปตทนะครับทางลงเมืองอ่า ใครที่สนใจสามารถทักมาได้ครับผม หรือเป็น Facebook นะครับหรือจะเป็น ไลน์ นะครับได้หมดเลยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ